สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ คัดสภาพคัดพิเศษมาฝากครับคันนี้ มือเดียวป้ายแดงครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว E ปี 2005 นะครับ รถสวยมากครับคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้างครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอนะครับ คืนเงินให้ 2 เท่าแน่นอน สวยสมบูรณ์นะครับ เน้นหาใช้งานใช้ง่ายใช้สบายอึดถึกทนดูแลง่ายๆ อะไหล่ไม่แพง Altis ตัวนี้น่าสนใจสุดๆนะครับ ผ่อนได้ครับเครดิตดี ตัวนี้ผ่อนได้ 5 ปีครับ 2,900 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าผ่อนเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ไปกันทั้งบ้านนะครับ อึดถึกทนใช้ง่ายสบายครับ มือเดียวป้ายแดงรถสวย 129,000 บาทนะครับ ราคาเงินสดจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบแน่นอน รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ 1.6 ออโต้ตัว E ปี 2005 นะครับ สำหรับคันนี้นะครับรถสวยมากครับยางดอกลึกใช้งานได้อีกนาน ซื้อคันนี้ไปไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ใช้งานได้ทันทีครับ รถสภาพดี ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย Center Lock Airbag ABS นะครับ คันนี้เคยติดแก๊ส LPG นะครับ ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีผลต่อเกียร์และเครื่องยนต์ เช็คและ test มาเรียบร้อยครับ ใช้งานได้เลยครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชากครับ นิ่งเรียบเงียบครับ ภายในสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย ภายในแบบนี้นะครับ เนียนๆนวลๆครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ 220,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ถึงจะถอดแก๊สออกแล้วก็ตามนะครับ รถใช้งานได้ปกติ smooth ไหลลื่นครับ ชมเช็คดูได้ครับ เหมาะสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ผ่อนชิลๆ ผ่อนสบายใช้ยาวๆ อึดถึกทนเน้นใช้กันไปเลยครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่า น่าสนใจสุดๆแล้วครับ ลองชมดูนะครับ รถอยู่ที่มีนบุรีนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้น่าสนใจฝากไว้พิจารณานะครับ สมาชิกบ้านใกล้นะครับ ไปดูรถทดลองขับ สมาชิกบ้านไกลครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ การันตีการจัดส่งราคา 129,000 บาท ส่งถึงบ้านเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ถึงนะครับ รับประกันโครงสร้าง รับประกันให้ทุกอย่างว่าถึงบ้านแน่นอนนะครับ สวยแบบนี้หาเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า สภาพภายในงามๆครับ ลองชมดูก่อน ถ้าถูกใจนะครับ ให้รีบโทรเจรจานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปกับอ่านรายละเอียดนะครับ นี่ครับ สวยๆ เนียนๆ เดิมๆครับ แจ้งชัดนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ด มือเดียวป้ายแดงเคยติดแก๊ส ถอดออกแล้ว เช็คให้ทุกระบบสำหรับ Altis ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ อึดถึกทน ใช้กันยาวๆ ใช้กันได้สบายแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้จะเหมาะสำหรับทุกท่านที่กำลังหารถใช้ง่ายใช้สบาย ไปกันได้ทุกที่กว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพง ผ่อนก็ชิลนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ฝากไว้เลยครับ คันนี้ Central Lock Airbag ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ครับ ภายในสะอาด กว้างขวางดูดี ขับรุ่นนี้ไม่อายใครแน่นอนนะครับ ไปกันได้หลายคน ไปกันทั้งบ้านครับ รับประกันการจัดส่งครับ รถสวยสภาพดีๆแบบนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆนวลๆชมดูก่อนได้ครับ เช็คดูก่อนได้ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีรับประกันโครงสร้างครับ สวยเนียนครับ สีเทานะครับ ชมรถดูรถทดลองขับได้เลยครับว่ารุ่นนี้สวยจริงหรือไม่ใช่จริงหรือเปล่า กับการใช้งานที่อึดถึกทนต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรเกินอาติสแล้วครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจ โทรเจรจาได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดนะครับ เครดิตดี ราคานี้นะครับ รับขับกลับบ้านได้เลย บ้านไกลราคานี้นะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน รับประกันรถไม่หาย เครื่องมืออะไรอยู่ครบครับ สภาพเดิมเนียนสวยสมบูรณ์ ชมเช็คดูรถทดลองขับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับ Altis ถ้าท่านหารถ